ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ วันนี้แอดมินนกขออนุญาตพลัง เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามช่อง Kanlayapha Madam หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งนะคะ หญิงไทยต่างแดนนะคะ วันนี้แอดมินนก ขออนุญาตเกาะติดสถานการณ์ของ อดีตท่านนายกทักษิณนะคะ หลายๆท่านที่เข้ามาติดตาม ช่องของแอดมินนกนะคะ ก็คงทราบแล้วใช่ไหมคะว่า อดีตท่านนายกทักษิณได้บินกลับไทยนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ หลังจากที่ท่านถูกโจมตีนะถูกเซียนปากกา ถูก ผู้รู้ นักวิพากษ์วิจารณ์นะคะ แล้วก็ กลุ่มบางกลุ่มที่ไม่ชอบท่านนะก็โจมตีท่านนะ เกาะติดสถานการณ์นะคะ ไม่ว่าท่านจะทำอะไรไม่ชอบท่าน แต่ติดตามท่านตลอดเวลาแม้กระทั่ง ท่านบินออกนอกประเทศนะคะ ก็ติดตามนะ รู้ไปหมดว่าเครื่องบินของท่านบินวนหลายรอบ ที่ประเทศสิงคโปร์ไม่สามารถที่จะบินได้ ตอนนี้ก็บินต่อไปที่ประเทศดูไบ ทักษิณหนีแล้ว ทักษิณไม่กลับมาแล้ว อืมแล้วแต่สารพัดสารเพที่จะโจมตีท่านนะคะ แต่ในที่สุดนะคะ ก็ เซียนปากกา ผู้วิพากษ์วิจารณ์ทั้งหลายผู้รู้ผู้รู้ ทั้งหลายนะคะ สลิมทั้งหลายที่ไม่ชอบท่าน ก็หน้าแตกพังยับเยินเลยนะคะ ชนิดที่หมอบอกไม่รับเย็บ และท่านก็บินกลับไทยนะคะ ท่านบินกลับไทยอย่างสง่าผ่าเผย เพื่อจะมา ฟังคำสั่งศาลนะคะ ศาลฎีกาที่จะมีคำพิพากษา ว่าท่าน จะ ถูกจองจำหรือเปล่า และในที่สุดนะคะ ศาลฎีกาก็ พิจารณาแล้วนะคะ ให้ ท่านอดีต ท่านนายกทักษิณ ถูกจองจำ เป็นที่เรียบร้อยนะคะ หนึ่งปีนะคะ แอดมินนกเข้าไปติดตาม รู้สึกเศร้านะคะ เศร้าใจนะคะ ที่ ท่านถูกถูกจองจำนะคะ ทั้งๆที่ ท่านพยายาม ทำความดีนะคะ เพื่อชาติเพื่อแผ่นดินเพื่อประชาชน มีนโยบายต่างๆนานานะคะ อันที่จริงน่าจะปล่อยให้ท่านผ่านพ้นเนาะ เหมือนกับท่านได้รับ จองจำแล้วนะคะ ระหว่างที่ อยู่ที่ โรงพยาบาลตำรวจรักษาตัวเองใช่ไหมคะ ก็เหมือนกับท่านถูกจองจำแล้วนะคะ แต่ ศาลไม่ให้ผ่านนะคะ ดุลพินิจของศาลเนาะ แอดมินโนก็รู้สึกว่าเศร้าเสียใจ และในที่สุดวันนี้นะคะ คำสั่งศาลนะคะ ก็ ตัดสินออกมาแล้วให้ท่าน จองจำ หนึ่งปีนะคะ ซึ่งเป็นคำสั่งที่ ไม่ถูกใจ พวกเสื้อแดงนะคะ ไม่ถูกใจพลัง กลุ่มบุคคลที่รักท่านนะคะ โดยเฉพาะแอดมินนกนี่ รู้สึกว่าผิดหวังนะคะ เพราะว่าอดีตท่านนายกทักษิณคือท่านนายกในดวงใจนะคะ ในดวงใจ เพราะท่านได้ทำคุณงามความดีให้กับประเทศชาติของเรา มากมายเลยนะคะ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะ ท่านมีนโยบายปราบปรามยาเสพติด มีนโยบายปราบปราบบ่อนคาสิโน หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ซึ่งประชาชนพลเมืองคนลาดหญ้า เขารับรู้ ประชาชน คนรากหญ้าถึงได้รักอดีตท่านนายกทักษิณนะคะ แต่วันนี้นะคะ ก็ต้องยอมแพ้นะคะ ยอมแพ้ต่อการตัดสินของศาล เพราะว่า ท่าน กลับมา เพื่อ มาฟังคำตัดสิน ไม่ว่าศาลจะตัดสินออกมาอย่างไรท่านยอมรับ นั่นคือท่านเป็นสุภาพบุรุษ ท่านเดินตามเกมกฎหมาย ท่านเคารพนับถือกฎหมายไทย แต่ มีบางคนบางกลุ่มที่พยายามที่จะทำให้กฎหมายมันบิดเบี้ยว ทำให้กฎหมายมันทำงานไปโดยที่มันไม่ถูกต้อง แต่ท่านเป็นสุภาพบุรุษ ท่านยอมรับคำตัดสินของศาลนะคะ ท่านไม่ได้คิดหนีไม่ได้คิด หลบหนี ดังเซียนปากกาบาง คนบางท่าน ไอ้นักเลงคีย์บอร์ดบางคนบางท่าน ผู้อย่างรู้ฟ้าดิน ผู้วิพากษ์วิจารณ์ รู้ดีไปหมด วิพากษ์วิจารณ์ว่าท่านหนีท่านไม่กลับมาแล้ว และในที่สุดท่านก็กลับมา ท่านก็ยอมรับในคำตัดสินของศาลฎีกา เพราะอะไร เพราะท่านต้องการให้เรื่องราวมันจบลง แล้วตอนนี้ศาลมีมีคำสั่งตัดสินแล้วใช่ไหมคะ หนึ่งปี หลังจากจบหนึ่งปีนะคะ ท่านก็จะออกมาสู้การเมือง และตอนนี้ พลังความรัก ความเห็นอกเห็นใจ พลังการเข้าใจนะคะ ตกอยู่ที่อดีตท่านนายกทักษิณ ตกอยู่ที่พรรคเพื่อไทย แอดมินนกการันตีเลยนะคะว่าอนาคตข้างหน้านะคะ หลังจากที่ท่าน ออกมาจากเรือนจำแล้วนะคะ พ้นโทษพ้นคดี ท่านจะพังงาดอีกบุรุษผู้นี้ จะพังงาด และไม่มีใครล้มล้างท่านได้อีก เพราะท่านหมดแล้วนะคะ ไม่มีคดีอะไรติดตัวแล้ว ไม่มีอะไร ไม่มีสิ่งผิดๆ ไม่มีกฎหมายใดที่จะมาชี้ให้ท่านผิดอีกแล้ว เพราะท่านยอมรับแล้วศาลตัดสินแล้วนี่คือมันเป็น คดีสุดท้ายที่ท่านจะต้องได้รับ และท่านก็ยอมรับแล้วศาลตัดสินหนึ่งปี ท่านไม่มีคดีอะไรติดตัวแล้ว ท่านใสสะอาดแล้ว หลังจากนี้ ท่านก็จะออกมาต่อสู้เดินตามกลเกมการเมือง และมีผู้ที่รอท่านอยู่ นั่นคือพลเมืองชาวไทย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่รอท่านกลับมา หนึ่งปีไม่นานค่ะทุกท่าน หนึ่งปี และอย่าลืมนะคะ ว่าเมืองไทยของเราประเทศไทยของเรา นั้นมีวันสำคัญสำคัญ วันสำคัญสำคัญนี่แหละค่ะ ที่ทำให้ ผู้ที่ถูกจองจำได้รับ ลดโทษ นี่คือเดือนอะไรคะ เดือนกันยา สิงหา กันยาตุลาพฤศจิกาธันวา ห้าธันวา นั่นคือวันประวัติวันประวัติศาสตร์วันสำคัญสำคัญ ท่านจะได้รับโทษนะคะ หนึ่งปี แต่ท่านคงจะติดไม่ถึงนะคะ จองจำไม่ไม่ถึงนะคะ ท่านก็จะออกมาแล้ว ช่วงระยะเวลาสั้นๆ พวกเราชาวไทย มารอลุ้นรอเป็นกำลังใจในวันที่ท่าน พ้นโทษออกมา และในวันนั้นก็จะเป็นวันที่มีการเลือกตั้ง มีการยุบสภา ท่านจะกลับมาพังงาดอีกครั้ง ท่านจะกลับมาในแบบฉบับชัยชนะ เพราะประชาชนชาวไทย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไงคะที่แอดมินนกได้พูดไปแล้วว่า กำลังรอท่านกลับมา และพร้อมที่จะกาพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยจะถล่มทลายในการเลือกตั้งครั้งหน้า แอดมินการันตี ฟ้าดินเบื้องบนกำหนดแล้ว ไม่มีใครที่จะล้มล้างบุรุษท่านนี้ได้ บุรุษที่ชื่ออดีตท่านนายกทักษิณชินวัตร ท่านจะเป็นอมตะในวงการการเมือง ท่านจะเป็นอมตะในการช่วยเหลือบ้านเมือง ท่านจะเป็นอมตะในดวงใจของพวกเราพลเมืองชาวไทย แอดมินเชื่อนะคะ ว่าพลเมืองชาวไทยนะคะ ต้องการคนดีขึ้นมาเป็นผู้นำ ต้องการคนดีนะคะ มาปกป้องแผ่นดินไทย ต้องการคนดีมาบริหารประเทศ มาทำให้ประเทศชาติรุ่งเรืองสิริวิไล มาทำให้ประชาชนรากหญ้าอยู่ดีกินดีใช่ไหมคะ มีส่วนน้อยนะคะ ที่พยายามจะล้มล้างท่าน เพราะไอ้พวกนี้มันคือพวกที่มันเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือเปล่า พวกที่ไม่ชอบท่านคือไม่ชอบนโยบายของท่านที่มาปราบปรามยาเสพติด ปราบปรามบ่อนคาสิโน ปราบปรามบ่อนการพนัน ปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ปราบปรามธุรกิจเทาๆ และท่านก็กำลังจะเปลี่ยนกฎหมาย กัญชาเสรี เป็นกัญชาผิดกฎหมาย กัญชาคือยาเสพติดชนิดหนึ่ง แต่ไอ้รัฐบาลยุคก่อน มันก็มาแก้กฎหมายให้เป็นกัญชาถูกต้องตามกฎหมายเป็นกฎเป็นกัญชาเสรี และรู้ไหมว่าไอ้กัญชาเสรีนี่แหละ มันบั่นทอน มันทำลายเยาวชนไทยเท่าไหร่ ยาเสพติดเอ่ย บ่อนการพนัน บ่อนการซีโนเอ่ย ที่ทำให้คนไทยต้องสูญเสียเงินทองเป็นจำนวนมากมาย นี่คือนโยบายของท่าน ไอ้พวกนี้แหละ ไอ้สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละที่มันไม่ชอบ แต่ ประชาชนส่วนใหญ่นะคะพลเมือง คนไทยส่วนใหญ่ ไม่ชอบอยู่แล้วยาเสพติดนะคะ ไม่ชอบบ่อนการพนันไม่ชอบบ่อนคาสิโน ไม่นานค่ะ ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามแอดมินนกนะคะ ท่านจองจำไม่นานค่ะหนึ่งปีแป๊บเดียว ใช่ไหมคะ และท่านจองจำจริงๆคงไม่ถึงนะคะเพราะว่าวันที่ห้าธันวานะคะ ท่านจะได้รับอภัยโทษ อาจจะได้รับอภัยโทษ อภัยโทษกึ่งหนึ่งหรือไม่ก็ได้รับอภัยโทษออกมาเลยนะคะ พวกเรารอฟังข่าวดีและมารอรุ้นเมื่อท่านออกมา ท่านจะมาเล่นการเมือง อย่างเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะ ท่านหลุดพ้นคดีต่างๆแล้วท่านไม่มีมลทินอะไรแล้วท่านใสสะอาดแล้วเพราะท่านได้รับโทษจองจำแล้ว เมื่อหลุดออกมา คือไม่มีคดีไหนที่จะมา ยื่น มาประท้วงมาทำร้ายท่านได้อีก ท่านจะเดินกลเกมการเมืองไปยังใสสะอาดนะคะ ปราศจากมลทิน พวกเราจงภูมิใจนะคะ ถึงจะเป็นข่าวเศร้าใจที่ท่านต้องถูกจองจำเพราะคำตัดสินของศาลฎีกาออกมาแบบนั้น ถึงจะยุติธรรมหรือไม่ยุติธรรมท่านก็ยอมรับแล้วเราก็ต้องเคารพ ในตัวอดีตท่านนายกทักษิณและเราต้องเคารพในคำตัดสินของศาลฎีกา มันเป็นผลดีต่อท่านนะคะขอให้เราคิด ในมุม บวกๆนะคะเป็นผลดีแก่ท่านเพื่อท่านจะได้ ล้างมลทินคดีทุกสิ่งทุกอย่าง ที่และบุคคลบางกลุ่ม พยายามหยิบยื่นให้ท่าน หลังจากที่ท่านหลุดพ้นออกมาคือท่านใสสะอาดแล้วท่านสามารถที่จะเล่นการเมืองได้อย่างภาคภูมิใจ โดยไม่มี ชนวนติดหลัง เรา มาเป็นกำลังให้กับท่านกำลังใจให้กับท่านนะคะ เลือกตั้งครั้งต่อไป พรรคเพื่อไทยต้องมาอันดับหนึ่งต้องได้เสียงเกิน ครึ่งหนึ่งนั่นก็คือสองร้อยห้าสิบที่นั่งนะคะ เผลอๆอาจจะได้ถึงสามร้อยชนิดว่าพรรคเพื่อไทยจะถล่มทลายในการ เลือกตั้งครั้งต่อไปครั้งหน้า และอาจจะเป็นพรรคเดียวนะคะที่สามารถตั้งรัฐบาลได้ และในวันนั้นพวกเราจงภูมิใจดีใจที่เราจะได้อดีตท่านนายกทักษิณกลับมาบริหารประเทศ ได้ผู้นำดีๆมาบริหารประเทศ ได้ผู้นำที่ถูกใจพวกเราชาวไทย เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ได้คนดีมาบริหารประเทศอีกครั้งหนึ่ง ประเทศของเราจะเจริญรุ่งเรือง จะเป็นยุคทอง ยุคสิวิสิริวิไล เพราะอดีตท่านนายกทักษิณจะกลับมาเป็นนายกอีกครั้ง แอดมินมั่นใจและแอดมินการันตี ไม่มีบุคคลกลุ่มไหนที่จะล้มล้างท่านได้ เพราะฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำหนดมาแล้วว่า ประเทศไทยจะต้องได้คนดีมาดูแลปกป้องแผ่นดินมาปกป้องพลเมืองชาวไทย ให้อยู่ดีกินดี ฟ้าดินกำหนดมาแล้ว ว่าต้องเป็นท่านทักษิณเท่านั้น ต้องเป็นอดีตท่านนายกทักษิณชินวัตรเท่านั้น ฟ้าดินกำหนดมาแล้ว ไม่มีใครต่อต้านได้ ถึงคุณจะพยายามแค่ไหน คุณก็ต้องพ่ายแพ้ค่ะ เนาะ หลายๆท่านที่เข้ามาติดตามแอดมินนกนะคะ ช่อง Kanlayapha Madam นะคะ ทั้งผู้ติดตามใหม่และผู้ติดตามเก่า เรามารอรอลุ้นนะคะ มาเป็นกำลังใจให้กับอดีตท่านนายกทักษิณนะคะ เลือกตั้งสมัยหน้านะคะ อย่าลืมพรรคเพื่อไทยนะคะ เพราะการกลับมาของท่าน ในการเลือกตั้งครั้งหน้าท่านใสสะอาดแล้วนะคะ ท่านหลุดพ้นแล้วนะคะ จากคดีต่างๆ ที่บุคคลบางกลุ่มพยายามหยิบยื่นให้ท่าน ตอนนี้ศาลก็ตัดสินแล้วใช่ไหมคะว่าท่านต้องจองจำหนึ่งปี แต่คงจะไม่ถึงแล้วค่ะ วันที่ห้าธันวาคมเป็นวันพ่อใช่ไหมคะ ท่านอาจจะได้รับโทษกึ่งหนึ่ง จากหนึ่งปีอาจจะเหลือหกเดือน หรือไม่ก็อาจจะรอดหลุดพ้นเลย เรามารอลุ้นกันดีกว่านะคะ โอเคสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ถ้าแอดมินใช้คำพูดที่ไม่ถูกต้องใช้คำพูดที่ไม่สละสลวย หรือใช้คำพูดที่ผิดพลาดนะคะ หรือข้อมูลของแอดมินไม่ถูกต้องนะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณพลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ เพราะการกดไลค์กดติดตามนี่ถือว่า เป็นกำลังใจอย่างดีเลยนะและช่วยดูโฆษณาด้วยนะคะ <laughs> อ้อนกันหน่อย ค่ะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ